สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่คนเลี้ยงทุกคนจะต้องรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่นะครับ หัวข้อคือการสังเกตอาการไก่ป่วยที่พบบ่อยนะครับ เพราะการเลี้ยงไก่นั้นไม่ใช่แค่การให้อาหารน้ำหรือการสร้างโรงเรือน แต่สิ่งสำคัญก็คือการสังเกตสุขภาพไก่ทุกวันครับ ถ้าเรารู้เร็วแยกไก่ป่วยได้อย่างเร็ว ก็จะช่วยป้องกันโรคระบาด ลดการสูญเสีย และประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาลเลยครับ
1. สัญญาณแรก การกินน้ำและอาหาร เป็นวิธีการที่สังเกตได้ง่ายที่สุดครับ ไก่ที่สุขภาพดี แข็งแรงเขาก็จะกินน้ำกินอาหารได้ตามปกติ แต่ถ้าไก่ที่ป่วยมักจะกินได้น้อยหรือเขาไม่กินเลยครับ บางครั้งเวลาที่เราให้อาหาร จะเห็นได้ชัดว่าเขาจะวิ่งมารวมตัวกันที่ถาดอาหาร แต่ในบางตัวกลับแยกตัวออกมา นั่งซึมไม่สนใจอาหารครับ แบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเลยครับผม 2. พฤติกรรมทั่วไป ไก่ที่สุขภาพแข็งแรง เขาก็จะเคลื่อนไหวคล่องตัว คุ้ยเขี่ย วิ่งเล่นตามธรรมชาติครับ แต่ถ้าเริ่มมีอาการซึมเฉื่อยช้า หรือชอบแยกตัวออกมาอยู่คนเดียวที่มุมของโรงเรือน ไม่ค่อยอยากเข้าฝูง อันนี้บอกได้เลยครับว่าเขาป่วยอย่างแน่นอนครับ นี่ถือเป็นวิธีง่ายๆที่คนเลี้ยงสัตว์ หรือนักสัตวบาลสามารถสังเกตได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับ
3. ระบบหายใจ โรคหลายชนิดที่พบในไก่มักเริ่มจากทางเดินหายใจ สัญญาณที่ควรสังเกตคือ ไอ จาม มีน้ำมูกน้ำตา หายใจมีเสียงดังครืดคราด อาการเหล่านี้เกี่ยวข้องกับโรคสำคัญ เช่น นิวคาสเซิล หรือโรคหลอดลมอักเสบติดเชื้อครับ
4 ลักษณะภายนอกของไก่ที่ป่วย ไก่ป่วยมักแสดงอาการทางกายภาพอย่างชัดเจน เช่น หงอนและเหนียงซีด เปลี่ยนสีและบวม ขนฟูยุ่งไม่เรียบ ซึ่งบอกได้ว่าไก่ไม่สบาย ตาแดง ตาบวม น้ำตาไหลตลอดเวลา บางโรค เช่น อหิวาต์ไก่อาจทำให้หน้าและเหนียงบวมโตด้วยครับ
5. อุจจาระของไก่เป็นตัวบ่งบอกสุขภาพได้ดี ไก่ปกติจะถ่ายเป็นก้อนมีสีน้ำตาล ถ้าถ่ายเหลวสีเขียว สีเหลือง หรือมีเลือดปะปน นั้นบ่งบอกได้ว่าไก่กำลังจะป่วย เช่น โรคบิด หรือโรคติดเชื้อในลำไส้
6. ผลผลิตสำหรับฟาร์มไก่ไข่นะครับ สังเกตได้จากการให้ผลผลิต ไก่สุขภาพดี ไข่สม่ำเสมอ ไก่ป่วย ไข่ลดลงกระทันหัน คุณภาพเปลือกไข่ไม่ดี เช่น เปลือกบางหรือผิดรูปครับ ส่วนสำหรับฟาร์มไก่เนื้อนะครับ ถ้าไก่โตช้า น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นก็เป็นสัญญาณบอกถึงสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์ครับ
7. แบ่งอาการตามระบบร่างกาย เพื่อให้เข้าใจง่ายๆลองแบ่งอาการออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆได้ดังนี้ 1. อาการทางระบบหายใจ ไอ จาม หายใจลำบาก มักเกี่ยวข้องกับไวรัสและแบคทีเรีย อาการทางระบบทางเดินอาหาร ถ่ายเหลว กินอาหารน้อย เกี่ยวกับโรคบิดหรือเชื้อในลำไส้ อาการทางระบบประสาท คอบิด เดินเซ กล้ามเนื้อกระตุก มักเกิดจากนิวคาสเซิลหรือโรคมาเร็ก
8 เปรียบเทียบไก่สุขภาพดีและไก่ป่วยนะครับ สามารถสังเกตได้หลายลักษณะเลยครับผม ไก่สุขภาพดีนะครับ ลักษณะของการกินจะกินได้ปกติครับผมกินอิ่มท้อง พฤติกรรมวิ่งเล่นคุยเขี่ยร่าเริงครับผมหงอนหรือเหนียงสีแดงสดครับผม ส่วนขนจะเรียบเงางาม อุจจาระก้อนสีน้ำตาล ผลผลิตไข่สม่ำเสมอน้ำหนัก ดีครับผม ในส่วนของไก่ป่วยนะครับ ลักษณะของการกินจะกินได้น้อยหรืออาจจะไม่กินเลยครับ พฤติกรรมอาจจะมีอาการซึมและแยกตัวออกจากฝูงครับหงอนหรือเหนียงจะมีสีซีดดำคล้ำหรืออาจจะมีอาการบวมครับผม ขนอาจจะฟูยุ่งครับผมอุจจาระเหลวเขียวเหลือง หรืออาจมีเลือดปน ผลผลิตนะครับ ไข่อาจจะลดลงหรือโตช้าครับผม หัวข้อต่อไปหัวข้อที่ 9 นะครับ สาเหตุที่ทำให้ไก่ป่วยบ่อยครับ มีหลายปัจจัยเลยครับผม ไม่ว่าจะโรงเรือนอับชื้น อากาศไม่ถ่ายเท อาหารและน้ำไม่สะอาด ขาดสารอาหารเช่น พวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆครับ หรืออาจจะความเครียดจากการขนย้ายหรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปครับ หรือสำคัญเลยก็คือการทำวัคซีนไม่ครบหรือผิดวิธีครับผม
สรุปก็คือ การเลี้ยงไก่ให้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่เรื่องอาหารหรือพันธุ์ไก่ แต่คือเรื่องสายตาและความเอาใจใส่ของผู้เลี้ยง การสังเกตทุกวันเป็นการป้องกันโรคที่ดีที่สุด หลักการง่ายๆที่จำไว้เสมอคือ ดูแลการกินและสังเกตพฤติกรรมของไก่ 2. ตรวจระบบหายใจและลักษณะภายนอก 3. สังเกตอุจจาระและผลผลิตที่ได้ 4. ถ้าพบอาการผิดปกติต้องรีบจัดการทันที อาจจะส่งผลเสียต่อไก่ตัวอื่นหรือไก่ในเล้านั้น
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสังเกตอาการไก่ป่วยได้ง่ายขึ้น การดูแลใส่ใจในทุกๆวัน จะช่วยให้ฟาร์มปลอดโรค ลดความเสียหาย และเลี้ยงไก่ได้อย่างยั่งยืน กลุ่มของพวกเราขอจบคลิปการให้ความรู้ วิธีการสังเกตอาการไก่ป่วยไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ